อะไรนะ คอมพิวเตอร์เครื่องช้า Ram น้อยจะเพิ่ม Ram ก็เปลืองงบ มีวิธีการทำให้คอมพิวเตอร์เร็วขึ้นไหม มามาครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการแก้ปัญหาให้ครับ วิธีการเช็ค Ram ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับว่าพอหรือไม่พอเนี่ยใช้งานไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะครับจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้เข้าไปที่ Task Manager นะครับ โดยการกด Control นะครับ Alternate Delete ครับ สาม ปุ่มพร้อมกันนะครับ หลังจากนั้นจะเข้าสู่หมวด Task Manager นะครับ ให้คลิกตัวนี้ไปนะครับ ให้เราคลิกไปที่ Performance นะครับ ในหัวข้อ Performance ตัวนี้ครับ จะให้เข้าไปดูที่ Memory นะครับ จะสังเกตนะครับว่าคอมของผมเครื่องนี้เป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับ Memory มีอยู่ประมาณ สามจุดเก้า กิกนะครับ ใช้ไปแล้วในการประมวลผลตอนณตอนนี้ครับ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์คือ สามจุดหก กิก ทั้งทั้งที่คอมของผมเนี่ยแทบจะยังไม่ได้เปิดโปรแกรมอะไรเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยช้านะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการเพิ่ม Memory ของเรานะครับ โดยที่ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งครับ โปรแกรมนี้นะครับมีชื่อว่า RAMMap นะครับ ให้ทำการ search ค้นหาและดาวน์โหลดนะครับ จากเว็บไซต์ของ Microsoft โดยตรงเลยนะครับ ผมก็ได้ทำการคลิกโหลดตัวโปรแกรม RAMMap เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังรอเครื่องประมวลผลอยู่นะครับ โดยหลังจากเราทำการดาวน์โหลดนะครับ จะต้องทำการแตกไฟล์ zip ออกนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด สี่ ไฟล์ด้วยกันนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ไฟล์แรกนะครับจะเป็น RAMMap สามสิบสอง บิตนะครับของ Windows นะครับ ไฟล์ที่ สอง จะเป็นตัว RAMMap หกสิบสี่ บิตนะครับ แล้วก็ส่วนไฟล์ที่ สาม จะเป็น RAMMap หกสิบสี่ บิต A นะครับ หกสิบสี่ บิต A เนี่ยเอาไว้ใช้ในกรณีที่ลงตัวนี้ไม่ไม่ผ่านนะครับ ก็ให้ลงตัวนี้แทนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการคลิกโปรแกรมตัวนี้ไปนะครับ พอเราเข้ามาในตัวโปรแกรมจะเจอหน้าตาลักษณะนี้ครับ วิธีการใช้งานนะครับ ให้เข้าไปที่ empty นะครับ หัวข้อที่สองครับ แล้วเข้าไปคลิกคำว่า empty working set นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะต้องใช้ควบคู่ไปกับการดู Ram ของเราด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ กด Control Alternate Delete นะครับ หลังจากเราเปิดตัว Task Manager เพื่อที่จะดูตัว Memory ของ Ram นะครับ เดิมนะครับ ตอนแรกนะครับ Memory ของผมเนี่ยจะวิ่งอยู่ประมาณ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ หลังจากที่ผมกด Empty ตัว Working Set ตัวนี้ไปนะครับ ค่าของตัวเปอร์เซ็นต์ของ Memory หรือ Ram ของเราก็ลดลงนะครับ ก็ทำการกดได้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าตัว Ram นะครับ ผมกดรัวๆเลยครับ ได้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะรู้สึกว่า ตัว Memory หรือ Ram ของเราเนี่ยมีการลดลงเพิ่มขึ้นของตัว Memory ของ Ram นะครับ ก็คือลดเปอร์เซ็นต์การใช้งานลงนะครับ จากเดิม เก้าสิบหก นะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้ลดเหลือ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ โดยเราสามารถค้างตัวโปรแกรม Rammap อย่างนี้ไว้ได้นะครับ แล้วก็ทำงานอื่นๆไปด้วยนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถทำงานได้รวดเร็วขึ้นนะครับ เพิ่มปริมาณ Ram ในการใช้งานได้มากขึ้นด้วยนะครับ ตอนนี้ครับ Ram ของผมใช้ไปแค่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เองครับ จากเดิม เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดเรื่อยๆนะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วลองเทียบดูครับ ก็มีผลทำให้คอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยเร็วขึ้นนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆมีสาระแบบนี้นะครับ ผมฝากกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ